Что да? Миша, подожди. Подожди, это ничего не...
นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เขาบอกว่าเขามีหัวกลัว สรุปคือมันไม่ใช่เลย ก็ถ้าอยู่ไทยก็คือกินทุกเดือน
หม้อไฟต้มยำเครื่องจุกๆ ดูสิ
อะไร ไหนไปดูซิ ไปดูซิมี ghost หรือเปล่า อยู่ไหน อยู่ไหน ghost อยู่ไหน เอากลัวเหรอลูก กลัว ghost ไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่ ghost จริงๆ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Кивис เป็นร้านอาหารเอเชียที่มีหม้อไฟสายพานด้วยนะ แบบหลุยตื่นตาตื่นใจมาก จริงๆมีอาหารอิตาเลียนแบบพิซซ่าสปาเกตตี้ด้วยเมนูค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็วันนี้หลุยตั้งใจมากินหม้อไฟต้มยำค่ะ จะกินให้หายคิดถึงไทยไปเลย เดี๋ยวลองเข้าไปชิมกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน แต่ก่อนเข้าร้านขอแวะถ่ายรูปให้มิชาแป๊บ เขาอยากจะถ่ายกับ Backdrop Halloween นี่ที่บอกว่ามันเป็นหม้อไฟสายพาน คือถ้าหลุยเจอร้านแบบเนี้ยที่ไทยอ่ะมันก็ปกติธรรมดาใช่ไหม แต่พอเจอที่เนี้ยมันแบบมันว้าวมากๆ มันแบบตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่หลุยเห็นร้านอาหารทำลายอาหารแบบเนี้ย มันแบบเฮ้อเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันกินที่ไทยทุกเดือน มันรู้สึกดีใจมากที่ในที่สุดยาคุสก็มีร้านอาหารที่ทำลายอาหารแบบนี้ แล้วตรงส่วนที่มันเป็นฮอตพอตสายพานนะมันก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วยเนี่ย ก็คือได้กินตามนี้เลยในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ รูเบิล เป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย บาท อันนี้ถ่ายเมนูและราคาคร่าวๆมาให้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าอาหารค่อนข้างหลากหลาย แต่ไม่ว่าจะหลากหลายขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำลายความตั้งใจของเราที่จะมากินต้มยำได้นะคะ
Strawberry что?
จะ หมดจะ
М-м. Milkshake.
เอาไป
ป๊าป๊ากดให้ยัง
Да?
กดแล้วใช่ไหม
Да? Да.
เอาช็อกโกแลตให้มาม่าด้วย มิชากดช็อกโกแลตให้มาม่าหน่อย
โอเคอยู่นี่
Музик, шоколад, э, шоколад. Где шоколад?
วัดจบ
Нет, это вишня, Миша.
上面不是吗？那个，
这个吗？ Milkshake chocolate.
对。
Окей.
อยากกินสตรอเบอรี่
รอก่อนนะ โอเค
ใช่ไอ้แค่ใครเนี่ย
อันนี้คือช้อน
ชวนเอาไว้จากอะไร
ไหนขอกินหน่อยตักซุป
ไอ้จากอะไร
ตักซุปให้มาม่าหน่อย
อะไร
มาแล้วอะไรชวนแล้วก็กิน อร่อยไหม
อร่อย
หวานเย็นชื่นใจสุดๆเลยใช่ไหม
หวาน
ไม่ใช่ต้องคนซอสด้วยลูกกัวบาโรและอันนี้เป็นอาหารเซตของมิชานะคะ
ยัง
มีข้าวปั้นที่มิชาชอบด้วย แล้วก็มีแตงกวาที่มิชาชอบ แล้วก็มีบะหมี่ที่มิชาชอบ แล้วก็มีวุ้นอะไรนะ แล้วก็มีซุป แล้วก็มีขนมปัง ร้อนอ่ะ
<laughs>
คิดถึงฮาบินเลย
อืม
เหมือนที่ฮาบินไหม
อือหือ
เหมือนมันนุ่มกว่าที่ฮาบินอีกเนาะ ที่ฮาบินมันเหนียวแล้วก็แข็งกว่า
ใช่
อ้าวเหรอ จุยซี่กว่า
ใช่ครับ
อืม อร่อย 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 คนนี้ก็คือ ไปแล้ว ขนม ขนมก่อน
Осторожно.
เอาไว้
อร่อยนะ 嗯，特别特别喜欢。
Вкусно?
我们三个人都喜欢吃锅包肉。และนี่คือไฮไลท์นะคะ
Э,
คือขัวกัวต้มยำกับหม่าล่าขัวกัวนะคะ ต้มยำกินกับอันนี้ ก็คือเป็นพวกทะเลทั้งหลายอะไรอย่างงี้นะ จะแบบของหม่าล่าก็จะเป็นสองถาดนี้นะคะ มีเนื้อแล้วก็พวกลูกชิ้นอะไรต่างๆอันนี้ แฮม ให้ป๊าป๊าโอเค แล้วก็เอาเส้นด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเส้นมันลูกหม่าม้าชอบกินมาก ใส่ลงไป ใส่เลยครับ ระวังน้ำกระเด็นนะ หม่าม้าจะใส่ อันนี้ในต้มยำ โอ้โห เอานะลูก
Ой, осторожно, Миша.
เป็นต้มยำทะเลนะคะ
แววไฟแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่
พอแล้วใช่ไหม พอก่อนนะ รอให้มันสุกก่อนใช่ไหม
ใช่ อยากกินอันนู้น อยาก
ว้าว
จะไหว
เห็ดหูหนูของโปรดหากินยากมากที่นี่ ฟองเต้าหู้ที่นี่ก็หากินยากมาก ตั้งแต่มาที่นี่นี่คือครั้งแรกที่ได้กินฟองเต้าหู้กับเห็ดหูหนูที่สดขนาดนี้
ไม่ใช่
เพราะว่าหลุยอะพกเห็ดหูหนูแห้งมาจากบ้าน มันเป็นเห็ด หูหนูแห้ง
Вот, вот, Миша, Миша.
อะมันไม่สดแบบ ที่นี่
Нет, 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 подожди. Подожди, это еще не готово. Надо приготовить его. Миша.
อร่อยมาก ไม่มีแฟนก็เหงาหน่อยนะทุกคน เรามาลองอันนี้กันบ้าง หอยสดๆ หอยสด อันนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ได้กินแต่หอยกระป๋อง
ไม่ อ่ะ
อันนี้เป็นหอยที่แบบแกะออกมาจากเปลือกจริงๆ
มันให้เอาไว้ มันให้เอาไว้
มีคนสั่งน้ำปั่นอยู่ กุ้งอันนี้อาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก็พอที่จะทำให้หายอยากได้บ้าง เห็ดหอมตั้งแต่หลุยมาอยู่ที่เนี่ย หลุยก็ไม่ได้กินเห็ดหอมสดๆอีกเลย อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะ ที่จะได้กินเห็ดหอมสด น้ำซุปต้มยำก็คือเผ็ดเปรี้ยว เป็นรสชาติแบบ หรือว่าเป็นรสชาติที่คนไทยก็คือโอเคอะ แต่ว่าถ้า ถ้าจะไทยแท้จริงๆอาจจะต้องแบบเผ็ดกว่านี้นิดนึง นิดนึง แต่ว่าเข้าใจได้ว่ามันขายที่เมืองนอกอะ มันก็ทำเผ็ดมากไม่ได้ เพราะว่าคนที่นี่ก็ไม่ได้กินเผ็ดกันทุกคน Glass noodle อันนี้คือเขาเรียกว่าเส้นอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ก็ยังไม่เคยได้กินเลยเหมือนกัน <laughs> เข้าใจป่ะอยู่ไทยมันหากินง่าย คือของทั้งหมดเนี้ยที่อยู่ที่ไทยอ่ะ ถ้าอยู่ไทยอ่ะมันหากินง่ายมาก แต่ว่าอยู่ที่เนี่ย โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลย อันนี้เป็นเส้นที่มาจากซุปหม่าล่านะคะ หืม สุดฟิน คือซุปหม่าล่าก็ไม่แย่นะ แต่ว่าถ้ามันเผ็ดกว่านี้ แล้วก็มีความแบบหม่าล่ามากกว่านี้ มันจะเลิศ มันจะแบบดีมาก คือเขาจับคู่เซตท็อปปิ้งมาเหมาะกับซุปหม่าล่าอยู่แล้วอะ ถ้ามันได้แบบความเผ็ดแล้วก็ความหม่าล่ากว่านี้ก็คือ สุดยอด แต่อันเนี้ยก็คือโอเคแล้วแบบพอหายอยากเลยอะที่ได้กินอันเนี้ย หรือบ่นในคลิปไหนไม่รู้อะจำไม่ได้ละว่าที่เนี่ยมันไม่มีหัวกัวแบบหัวกัวจริงๆ มันมีครั้งหนึ่งที่หลุยอยากกินหัวกัวมากๆ แล้วเราก็ไปร้านร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเขามีหัวกัว สรุปคือมันไม่ใช่เลย แต่อันเนี้ยคือหัวกัวจริงๆ คือมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นหม้อ เป็นแบบหม้อ แล้วก็มีน้ำซุปอยู่ข้างใน แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ให้คีบๆกินๆใช่ปะ ดีใจมากที่ได้มากินหัวกัวค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มาที่เนี่ย ประมาณเจ็ดเดือนแล้วอะที่หลุยไม่ได้กินหัวกัว เออจริงๆได้กินอยู่เพราะว่าหลุยพกน้ำซุปมาเอง แต่ว่าซุปอันนั้นอะคือพกมาแค่ถุงเดียวแล้วมันหมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้กินมาประมาณ ห้าเดือนละสี่สี่ห้าเดือนละก็ถ้าอยู่ไทยก็คือกินทุกเดือน มีนัดกับหัวกัวทุกเดือนอยู่ไทยอะ ชิว ซุปเปอร์คาร์บแบบนี้นี่แหละ ที่เป็นของโปรดของเรา จะบอกว่าใครที่มากินร้านนี้แล้วสั่งเมนูนี้นะคะ ที่เป็นแบบหม้อหม่าล่า เธอเธอต้องกินอันนี้สำหรับคนยาคุตที่ไม่รู้จักนะคะ สิ่งนี้มันอาจจะแบบแปลกตาแปลกใจสำหรับคนรัสเซียคนต่างชาตินะคะ แต่คนไทยหรือคนจีนอะ มันอร่อยมาก สิ่งนี้เขาเรียกว่ารากบัวค่ะทุกคน แล้วมันมีคลุกซอสหม่าล่าที่ถูกต้อง ซอสหม่าล่าที่ถูกต้องมันอร่อยมาก หรือว่าคนยาคุสที่ไปเรียนที่จีนเราได้ลองกินที่จีนแล้วแบบคิดถึงรสชาติเนี้ย อันเนี้ยคือถูกต้องมากจริงๆหรือชอบมาก
ซดต้มยำไปเยอะมาก สุดฟิน หายคิดถึงไทยเลย
ร้อน ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือลูกกวนไล่ลูกไปนั่งฝั่งนู้นแหละ คือหลุยไม่ไม่แน่ใจว่าน้ำต้มยำมันมาจากหม้อเดียวกันไหม แต่แอบรู้สึกว่าอันนี้มันหวานกว่านิดนึง แบบนิดเดียว สรุปมาจากหม้อเดียวกัน ฉันงงเลยมันหวานได้ไง
หลุยเพิ่งมานึกออกตอนนั่งตัดคลิปเนี่ยแหละว่าทำไมมันหวานกว่า เพราะว่าในหม้อไฟต้มยำอ่ะ หลุยใส่พริกลงไปมันก็เลยมีรสชาติที่เผ็ดกว่า แต่ว่าในถ้วยซุปเนี้ยรสชาติเผ็ดมันจะน้อยกว่า เออ มันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบหวานกว่า
ไม่อีกแล้ว โอเค วันนี้พอแค่นี้ พิกัดร้านเดี๋ยวหลุยแปะไว้ให้ใน description นะคะ ของคนยาคุตที่อยากจะตามมากิน หรือถ้ามีคนไทยที่มาเที่ยวยาคุสแล้วอยากกินอาหารเอเชียก็มาที่ร้านนี้ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนจริงๆ อร่อยมาก หลุยไปละ ไป enjoy กับอาหารก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ความอร่อยเป็นเรื่องปัจเจก สุดท้ายนี้จะอร่อยหรือไม่อร่อยต้องไปลองชิมแล้วตัดสินกันเองนะคะ